เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Pun Rangers อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE Rangers ของเราเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเราก็อยู่กันกับ ID 2ของผมอีกแล้วนะครับ ซึ่ง ID นี้มันมีแค่ 2 ตัวละครเท่านั้นนะครับ ผมที่จะพาไปผ่านด่าน hard มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับสำหรับ ID นี้นะ เกียร์ก็ค่อนข้างที่จะกากมากนะครับมา เดี๋ยวผมจะพาไปตีเลยนะด้วยความที่มันชนะยากครับ เพื่อนที่มีตัวลำนำเนี่ย หาค่อนข้างที่จะยากนะครับ ที่เขาตั้งทีมหนึ่งนะ ผมก็แบบพยายามตีให้มันชนะแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ชนะนะ ผมเล่นเป็นเกือบ10ตาได้แล้วมั้งนะด่าน17นะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะว่าแบบมันแพ้ยังไงนะ <coughs> ปัญหามันก็คือตัวละคร Ranger ของผมนะครับ มันมีแค่2ตัวละครนะครับ ซึ่ง นั่นแหละครับ มันก็ เป็นอะไรที่มันยากมากๆนะครับ ซึ่ง buff อมตะของผมก็ไม่มีนะครับมา เดี๋ยวผมจะเอาเพื่อนคนนี้ไปช่วยตีด่านนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ โอกาสที่จะชนะก็น้อยมากนะครับ ซึ่ง ผมแค่จะมาลองตีดูนะครับมา เราไปลุยเลยนะครับ ไม่รีรอช้านะมา ซึ่งมันมีตัวบินนะครับ ทีมตรงข้ามนะ หรือตัวแบบบอท AI ทีมตรงข้ามมันมีตัวบินนะครับ ชนะมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ นั่นแหละครับ มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ด้วยความที่แบบมันแบบ แบบมีตัวบินอะตัวบินมันตีอยู่ข้างบนนะ แล้วแบบมันไม่ได้ตีแค่ป้อมอย่างเดียวนะ มันตีตัว Ranger ของเราด้วยไง มันก็แบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ damage ซึ่ง damage ตัวบินอะค่อนข้างที่จะหนักนะดูนะ ขนาดอดัมผมฮิวตลอดเวลานะ มันยังตายนะคิดเอาอะ โอ้โห แพ้แบบนี้แหละก็แบบ ชนะค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับด่านนี้นะ ดู ก็แบบ ทีมผมมันมีแค่2ตัวนะ ก็แบบ ชนะโคตรยากนะครับสำหรับด่านนี้นะโอ้ ซึ่งผมแบบ ID นี้ผมไม่ได้เล่นโปรนะครับ ก็เล่นไปตามปกติเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้รีบอะไรมากนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 นะครับ ผมก็ มา login เข้าเกมนะครับ แล้วก็มาเล่นด่าน hard ให้คนดูดูนะครับ ก็แบบมันชนะยากจริงๆนะครับ ซึ่งแบบ ID ผมที่มันชนะยากอะผมว่ามันไม่มีอะไรหรอก มันก็แบบ ที่ชนะยากก็แค่แบบเราแบบไม่มีตัวลำนำแล้วก็อมตะนะครับ แล้วก็รอบข้างไม่มีสักตัวนะครับ อันนี้คือมี ที่คือแบบทีนี้มีลำนำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาช่วยเราหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ มา เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันชนะ นะครับ ใช้คำว่าพยายามนะครับ ซึ่งแบบ โอกาสที่มันจะชนะก็น้อยมากๆนะครับ ลำนำเนี่ยมันไม่ค่อนมันไม่จะไม่ติดข้างหลังนะมันส่วนมากมันจะติดข้างหน้ามากกว่านะครับสำหรับตัวลำนำนะ ดู ชนะโคตรยากอะผมบอกไว้ก่อนนะโอ้โห ยากจริงชนะ ดูเดี๋ยวตัว Ranger ผมก็ตายหมดนะครับคอยดูนะน่ะเห็นไหมเดี๋ยวก็ตายหมดแล้วตัว Ranger แบบมันชนะยากจริงนะครับใครมีเทคนิคเล่นด่านนี้ก็สามารถบอกผมได้นะผมก็แบบ แบบไม่ผ่านจริงๆผมมันมีตัวบินผมแบบไม่ผ่านจริงๆนะด่านนี้นะ เล่นอยู่แบบมือจะหักอยู่แล้วไม่ผ่านอ่ะ คิดเอาอ่ะ ก็มีตัว Ranger แค่นี้นะครับไม่สามารถดันทุยไม่สามารถผ่านด่าน17ได้นะครับ นะ แล้วผมก็จะพยายามเล่นให้มันผ่านนะครับใช้คำว่าพยายามนะ ก็เพราะว่าแบบมันแบบ ชนะยากนะครับผมก็เลยใช้คำว่าพยายามนะครับ หรือว่าเราต้องใช้สเต็ปแบบพัด อัดนับป้อมอ่ะ มาเดี๋ยวผมลองแบบอัดนับป้อมดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็แบบลองเฉยๆนะลอง แต่ผมว่าไม่น่าจะชนะว่ะดูทรงว่ะ นะดูทรงว่าน่าจะไม่ชนะนะครับ ตัวบินมันตีแนวหลังผมอยู่อะตัวบินทีมตรงข้ามนะ เลยทีผมก็แบบอาจจะแบบสู้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าแบบตัวบินตีแนวหลังอยู่อะ ดูพอผมปล่อยออกมามันก็ตายนะครับ ดูโอกาสที่มันจะชนะก็ยากนะครับแต่ว่า รอบนี้เรามีโอกาสที่จะชนะนะครับสูงอยู่นะ โอเคชนะโอเค โอ้โหกว่าจะชนะได้นะครับก็แพ้ไปหลายตาเลยนะครับก็ได้กบดำแล้วนะครับก็ โอ้โหก็เหนื่อยนะครับสำหรับด่าน17นะผมก็แบบเล่นมาตั้งนานนะกว่าจะผ่านคือแบบลำนำโดนพอดีนะจังหวะเมื่อกี้นะครับมาเดี๋ยวผมลองเล่นอีกด่าน18อีกตาหนึ่งแล้วกันมา โอ้โหเพื่อนคนนี้ไม่น่าจะรอดว่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ ผมเน้นเล่นเรื่อยๆนะครับสำหรับ ID นี้นะก็แบบ เป็น ID ที่แบบเพิ่งสร้างนะครับแล้วก็ตัว Ranger ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับโอกาสชนะมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับ มา เดี๋ยวผมว่าไม่ชนะตอนนี้ผมว่าโอกาสชนะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับซึ่งตัวลำนำทีมผมไม่มีนะ ทาง Ranger ที่เพื่อนเอามาช่วยก็ไม่มีตัวลำนำสักตัวนะครับโอกาสชนะมันก็น้อยมากๆนะครับ สำหรับเกมนี้นะ แต่โพไซดอนเนี่ยดูโพไซดอนผมค่อนข้างที่จะแบกอยู่นะครับแต่ว่าแนวหลังผมโดนตีไงโพไซดอนมันก็แบบยืนไม่ได้นะครับ ผมปล่อยออกมามันก็ตายนะครับ ดูโพไซดอนผมโคตรแบกอะ แต่ว่าแค่แบบประมาณแบบมันโดนยิงข้างหลังไงมันมีตัวบินไงข้างหลังแนวหลังมันก็โดนโจมตีหมดนะครับ ดู ปล่อยออกมาก็มีแต่ตายนะครับ โอ้โหเสียดายว่ะมันมีตัวบินนะถ้าไม่มีตัวบินผมชนะนะครับผมว่านะผมมีโอกาสชนะนะถ้ามันไม่มีตัวบินนะ แต่นี่คือแบบมันมีตัวบินไงดูโอกาสชนะมันค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับคุณดู ผมปล่อยตัวออกมาหน้าป้อมอ่ะมันก็ตีนะใช่ไหม เนื่องจาก Ranger ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะแล้วก็แบบบวกกับที่แบบ เกียร์ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับแล้วก็รอบข้างค่อนข้างที่จะไม่มีเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับด่าน hard ด่านที่18ด่านนี้นะครับ ใครมีเทคนิคแบบตัว Ranger น้อยๆแล้วสามารถทำให้ผ่านด่านได้โดยไม่มีตัวลำนำก็สามารถบอกผมได้นะครับ ผมก็จะพยายามเล่นให้แบบได้ที่สุดนะสำหรับ ID นี้นะ แต่ว่าเกือบชนะว่ะถ้าตีบอสนี่แตกน่าจะชนะได้นะครับสำหรับเกมนี้นะถ้าแบบมันไม่ปล่อย Ranger ออกมาเพิ่มนะครับทีมตรงข้ามนะ มา อาดัมไม่ออก skill ว่ะ เกือบแตกนะไม่แตกว่ะ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ โอ้โหชนะอย่างยากนะครับสำหรับด่านนี้นะ แบบมีแค่2 Ranger ไงมันก็แบบค่อนข้างที่จะยากนะครับ น่ะเห็นไหมโอเคอันนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ นี่เอ้าชิบหายแล้วมันปล่อยออกมาอีกว่ะ ชิบหายแล้วคุณดูเอาแล้วผม เอาแล้วผมชิบหายแล้ว จบละไม่แพ้ โอ้โหผมอุตส่าห์ดีใจเมื่อกี้เกือบชนะนะแต่ว่าแบบมันปล่อย Ranger มาก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็เล่นได้เท่านี้นะครับผ่านแค่ด่าน17นะครับด่าน18ไม่สามารถผ่านได้นะครับสำหรับ ID นี้นะผมก็แบบพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับสำหรับ ID ของผมนะ วันนี้เป็นวันที่แบบไม่ได้บวก Ranger ว่ะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ผมก็ตีบวกวันอื่นแล้วกันอาดัมนะของผมนะ วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับวันนี้ผมก็พามาตีด่าน hard เฉยๆนะครับใครมีความคิดเห็นหรือว่ามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ชนะด่าน hard ง่ายๆก็สามารถเม้นบอกผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ